การให้แบบไม่มีประมาณ สิ่งที่ได้คือใจที่มันเบา ความ คิดเล็กคิดน้อยอ่ะมันจะค่อยๆเบาบางจางลงจางลงไปเรื่อยๆเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองไม่จำเป็นต้องให้ใครมาพยากรณ์แล้วก็บอกว่าเราอ่ะถึงขั้นไหนขั้นไหนขั้นไหน ถ้าเราไม่ขี้โกง <laughs> มันก็ต้องยอมรับความจริงถามว่าแล้วทำไงเราจะเข้าใจทำยังไงเราจะรู้ก็อยู่กับปัจจุบันให้มากพยายามอย่าปรุงแต่งไปกับรูปที่มากระทบทางตามันทำให้เราเสียสมาธิไปกับการปรุงแต่งโดยใช่เหตุ แม้เดินจงกรมนั่งสมาธิกว่าจะสงบแล้วพอตากระทบรูปก็ไปปรุงแต่งมันก็เอาสมาธิไปใช้อะใช้ในทางที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ หูเราเนี่ย ปรุงไปกับเสียงอะ มันก็เอาสมาธิเราไปปรุงแต่งกับเสียงครูบาอาจารย์เคย เคยติ่งแม่สมัยที่แม่เป็นโยคุย ปฏิบัติใหม่ๆแม่เป็นโยคุยอาจารย์สอบอารมณ์ท่านก็บอกว่าโยมอ่ะ เหมือนเศรษฐีที่เก็บทรัพย์ไม่ได้หากินเก่ง แต่ได้เท่าไหร่ก็ออกหมดเพราะถุงมันรั่ว เราก็ไม่เข้าใจ มันคืออะไรอาจารย์ก็ยอมรับอ่ะ โยมไม่เข้าใจอ่ะ ท่านก็บอกว่า เศรษฐีก็เหมือนกับคนที่ปฏิบัติได้ สภาวะดี คือเห็นการเกิดดับชัดแต่ โยมอ่ะ มีจุดอ่อนคือ เวลาใครมาพูดเนี่ยโยมก็จะไหลตามเขา เนี่ย มันก็ถุงรั่วไง ถึงบางอ้อ